สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับอยู่กับผมบ่าวพ่อกับผมบ่าวซิดครับมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้สิพาขึ้นเขาเข้าป่ามาเบิ่งเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาแต่เช้าครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าสิได้เฮ็ดหยังครับมื้อนี้ก็ได้ เช้านี้ก็ ดอกแรกแห้งมันก็เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดไข่ครับเช้านี้ นี่ครับ ดอกแรกแห้งมันครับครับดอกที่สองเป็นดอกน้อยครับ นี่ครับอีกดอกนึง นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ ฝนมาตกหนาก็เลยแตกเริ่มแตกแล้วครับ นี่ก็ได้ครับ เห็ดไข่ช่วงนี้แหละครับหอม แซ่บครับช่วงนี้ อีกดอกนึงครับ เป็นเห็ดก่อครับ เห็ดก่อขาวครับอันนี้ เห็ดก่อแดงครับ เป็นเห็ดขาวครับ เห็ดหนางัวครับอันนี้ พอดีงามเลยเห็ดนี้ นี่ครับ เห็ดนาเล่นามองก็กิดเหี่ยนหมดแล้วครับฝนมาตกลายครับ เห็ดก็ยังออกอยู่ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้เป็นเห็ดไข่อีกแล้วครับพี่น้อง ฝนมาตกหลายหน้าแตกหมดแล้วครับนี่ก็ได้ นี่ครับอีกดอกนึง ฝนมาตกครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยจนเบิ่งบออกว่าเป็นเห็ดไข่ครับอันนี้ก็ได้ นี่ครับ จนเบิ่งบออกว่าเป็นเห็ดไข่ครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ นี่ครับ จนเบิ่งสิบออกแล้วว่าเป็นเห็ดไข่ ย้อนว่าฝนมันบ่ตกครับมันแห้งครับพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดไข่ได้พี่น้องเลยนี่ นี่ครับ นี่ก็อีกดอกนึงครับดินแห้งแห้ครับ เห็ดไข่เลยออกเป็นแบบนี้ครับ นี่อีกดอกนึงครับเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่เห็ดไข่ครับมือนี้ หน้าก็จนบ่เป็นตะเบิ่งแล้วครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกดอกนึง โอ้ เห็ดขาวคู่ครับอันนี้ก็ได้ หาเห็ดมื้อนี้จะหายากจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าเห็ดออกหลายมือเลยครับ มื้อนี้ก็มาเก็บตกเบิ่งเห็ดครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ ฝนมาตกครับมื้อนี้ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดฝนมาตกครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดหาดครับอันนี้นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขาครับมื้อนี้ต้องเก็บแล้วครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดบ่บ่ค่อยอยากมีให้เก็บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาครับนี่ เก็บเอาไว้หนึ่งกินครับอันนี้ ไข่ครับดอกนี้ก็ได้ นะครับ นี่คือเห็ดไข่ครับ เหี่ยนหมดครับเพราะว่าฝนบ่ตกครับอันนี้ก็ได้ เป็นเห็ดไข่อีกครับออกในซอกหินครับอันนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับเห็ดไข่ พอดีงามเลยครับดอกนี้ เห็ดขาวครับ เห็ดปวกครับพี่น้องครับ เห็ดปวกตาบสองดอกครับ โอ้ มามือนี้ก็เป็นเห็นเห็ดปวกครับโอ้ นี่ครับ พอดีงามเลยดอกนี้ เห็ดไข่ครับบาทนี้ นี่ครับ โอ้ออกมาได้ดอกนี่นะ นี่อีกครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่เห็ดไข่ครับ โอ้ยจนเหี่ยวหมดครับ นี่อีกดอกนึงครับ เกิดยังบ่วิธีดินครับเห็ดไข่ดอกนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ซ้ำครับ เห็ดปวกครับ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ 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 เห็ดไข่ครับสองดอกน้อยครับ เห็ดไข่อีกดอกนึงครับ พอดีงามดอกนี้ครับ เห็ดไข่อีกครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ เห็ดขาวครับ ขนาดเห็ดขาวนี่ก็ยังนาแตกพี่น้องเอ้ยมันแรงหลายหมูครับ นี่ครับ นี่อีก เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ยังเย็นอยู่ครับ ดอกนี้เอามาได้แล้วครับ ดอกนี้พอดีงามครับดอกนี้ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขาวครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกครับ เห็ดไข่ครับ ดอกดอกเดียวครับ ดอกน้อยดอกนึงครับ ดอกนี้น้อย เห็ดไข่ครับโอ้หน้าแตกเมิด ว้าจับก็บ่ได้ครับบี อ้าว เห็ดไข่ครับ สองดอก เห็ดก่อใหญ่ครับ เห็ดถ่านครับบ่แม่นเห็ดก่อครับ เห็ดก่อครับพี่น้องเห็ดก่อใหญ่ครับ เป็นอีกมือที่บ่าวซิดเห็นครับมือนี้ก็ได้ เห็ดก่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับสองดอก นี่อีกครับพี่น้องเห็ดก่อใหญ่ครับเบิ่งดู ฝนมาตกลายครับหนาเลยแตกหมดแล้วครับนี่นี่ครับ โอ้ย เห็ดไข่ครับ เกิดอยู่ในป่าครับนี่ครับ ดอกนี้เอามาได้ครับ มีอีกครับเห็ดไข่ นี่อีกครับ เกิดอยู่ในป่าในดงครับ อันนี้ก็ได้ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ อ่าเก็บเห็ดไข่มานี่พี่น้องเลย เจออีกแล้วครับพี่น้องเห็ดก่อใหญ่ครับ ดอกบานครับพี่น้องนี่ เต็มพิกัดเลยครับดอกนี้ นี่เห็ดไข่ครับ นี่อีกครับเห็ดไข่ครับอันนี้ก็ได้ นี่ครับพื้นที่ที่บ่อซิดหาเห็ดมื้อนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศของมื้อนี้ครับสายมาแล้วครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ เนื่องจากว่าฝนบ่ตกหลายมื้อครับ ชมบรรยากาศแล้วก็เก็บเห็ดต่อครับนี่ครับเห็ดขาวครับอันนี้ก็ได้ สามดอกครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับเห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดขาวครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดขาวครับ ผลงานที่หามามื้อนี้ครับพี่น้องได้สำนี้แหละครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ทั้งหลายครับ อันนี้ก็สิยังบ่ทัน
คลิปนี้ผมบ่าวซิดก็
ลงมือครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ